ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนรักนักเล่นเกมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับกับ Incredibox นะครับผม กับนี่ฮะ mod ที่ชื่อว่า Evadare นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่จิ๊บจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครอยากเล่นนะครับมันจะเป็นแบบไหนหลอนยังไงเราลองไปฟังกันดูครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ไปเลย โอเค มันก็จะแบ่งออกเป็นสีม่วงใช่ไหม นี่น่าจะเป็นจังหวะ อันนี้มันจะเป็นแบ่งออกเป็น4โซนเนาะ สีม่วง สีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ ซึ่งข้างบนนี้ก็จะเป็น ใบเบิก ใบสั่งนะครับ ใบสั่งนี่ก็จะบอกว่าอะไรมันควรจะคู่กับอะไรเนาะ แล้วมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ วิดีโอให้ดูใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวพี่จิ๊บจะ ลองฟังดูทุกเสียงก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเสียงมันมีอะไรบ้างนะ โอเค เริ่มจากนี่ฮะ สีม่วง ปึ้ง ปึ้งปึ้ง อันนี้มันน่าจะเป็นพวกบีดนะ โอเค ออกอีหนู นี่ เฮ้ย เยอะ อุ้ย เอ้ย ดูนี่มันเหมือนเสียงเผาไหม้นะ แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ จะได้ยินเสียงไหม้ๆนะ เสียงเหมือนไฟไหม้แล้วก็แบบ นี่ฮะ เสียงระเบิดว่ะ ว้าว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  ว้าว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 นี่มันเกม My Singing หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อันเนี้ย แต่ละอันน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ย นี่ เย้ย เฟรดดี้อยู่เนี่ย เฮ้ย ไอ้ยา ตัวนี้ก็โหดน้องๆ โอ้โห แต่ละตัวโหดทั้งนั้นเลยว่ะ โอเค ตัวถัดไป แป๊บ อันนี้บีดทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็นี่ครับ อันนี้จะเป็นสาคูไส้หมูนะ ไม่ใช่ นี่สมอง ไอ้บ้า เอ้ย แต่ละอันทำไมน่ากลัวจังวะ ไอ้สีส้มมาทีสีส้ม โอ้ ตัวนี้เหมือนเบสป่ะวะ เบสซินนะ หนัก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 โอเค ตัวเนี้ย The Mask หน้ากากแก๊ส เสียงเหมือนคนใส่หน้ากากแก๊สซะมั้งน้อง แบบหายใจอะ แล้วมีเอ็กโคด้วย นี่ตัวถัดไป ไอ้หมวก เสียงนาฬิกาซ้ายขวาซ้ายขวาใส่หูฟังน้องจะได้ยินชัด เสียงนาฬิกาหรือว่าเสียง เคาะปากวะนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โย เฮ้ย เสียงนี่ฟังแล้วขนลุกว่ะเฮ้ย อะไรวะอันนี้แว่น อุ้ย เฮ้ย น้องๆดูสิ โอ้ เสียงฟันกระทบกันครับน้องๆ เจ้าแว่นนี้นะโอเคแถวล่างบ้างนะครับเริ่มจากสีเขียวแถวล่างนะอันที่หนึ่งนะฮะ แมส แต่มีเป็นแมสเมโลดี้นะ ดนตรีก็จะหลอนๆนิดนึงนะฮะ โอเค ไป ถัดไป เบสลึกๆหนักๆเนี่ย synth เบสแบบหนักๆบึบบึบบึบ โอเค เนี่ย อันนี้เสียงคนร้อง โอ้นี่เสียงสาวอันนี้ใครวะหน้ากากครึ่งหนึ่งเย้ย วาย เฮ้ย ซอมบี้ปะวะ โอ้แต่ละอันหลอนๆทั้งนั้นอันนี้หน้ากากแบบเขาเรียกอะไรนักประดาน้ำ เสียงเหมือนอะไรนะซาวน่าครับเสียงเครื่องซาวน่า โอ้เท่ว่ะอันนี้ก็เท่อยู่ อ่ะต่อไปสีฟ้า หมวกขอทาน เป็นเสียงแบบ เสียงคนพูดจะมี ดีเลย์สะท้อนนะครับ อ่ะถัดไปสีฟ้า ถัดไปนี่วิดีโอเทปเฮ้ย เชี่ยหลอนอีบ้า อุ้ย ขนลุกมาถ่ายตอนกลางคืนนะเนี่ย อุ้ยปิดหน้าปิดตาอีบ้านี่ซาตานนะ หมวกซาตาน นั่นกูว่าแล้วเชียว สัญลักษณ์ซาตานเนี่ยมันเขาแกอุ้ยออกเอาเลยครับโอเคทุกอันเลยนะทีนี้เรามาทำตามใบสั่งกันดีกว่าครับมันจะมีวิดีโอให้ดูนะนี่นะครับ อันไหนคู่กันไหนนะ1สีม่วงนะครับ1 3 4นะโอเคลองดู1มันจะเป็นการจับคู่เสียงที่มันเข้ากันนะ1 3นะ โอเค โอเค4โอ้ย เออว่ะมาว่ะ แล้วก็1 2สีเขียวนะฮะ โอเค1 โอ้ยย่า เฮ้ย โอ้อันนี้เจ๋งว่ะ เฮ้ย เบ็ดหนักๆมาฮะ จัดเต็มว่ะเฮ้ย อ่ะนี่ฮะปลดล็อกแล้วนะ นี่ฮะป้าบ นี่ใบสั่ง นี่ฮะ มันจะเป็นวิดีโอนะ นี่เรื่องราว เย้ย นายบุคคลคนนี้ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย แกมาผิดที่แล้วดูนี่ค่าหัวของแก10 เหรียญ ลูฟี่หมวกฟางไม่ใช่ มาแล้วว่ะ ไอหัวฟักทอง10 บาท ลูฟี่หมวกฟาง เตรียมตัวตายไอ้หนูปุ๊บ เอาวะไอ้นี่หลบแล้วมันเห็นวะ แกอยู่ไหนวะ โอเคตอนนี้เราปลดล็อกไปแล้วใช่ไหมเราลองออกไปดีวะ ออกก่อนโอเคออกอ่ะ ยังไงต่อวะเนี่ย ถ้ามีอ๋อมันก็จะมีแค่ story เดียวใช่ไหม ของซีรีส์มี story เดียวนะครับก็ ถ้าเป็น มันก็แล้วแต่นะอันนี้มันน่าจะเป็นตัวเวอร์1นะครับเวอร์ชัน1นะของ mod นี้นะครับมันจะมีอยู่เวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ด้วยนะก็จะเป็น story ต่อกันนะครับแต่ตอนนี้ คงไม่มีแล้วแหละมันก็จะมีแค่อันเดียวโอเคถ้างั้นเราจะ ลองแบบ อัตโนมัติไหม อ่ะ อันนี้คืออัตโนมัติแบบเขาจัดให้นะน้อง นี่ลองฟังแบบเขาจัดให้นะ โอ้โห หลอนว่ะ เฟรดดี้มาฮะน้องๆ โอ้โหเท่ว่ะ จริงไป อือหือ ฟ้า โอเค การสับฮะ โอ้โหอีผีหลอนมา เชี่ย โอ้โหอันนี้ฮะหนักๆเลยนะ เสียงซาตานนะ โอเค ซาตานประสานผีว่ะ โอ้โหมีอีผีนี่มาอีกผีซอมบี้มาอีก โอ้โห โอ้โห มนุษย์เรือดำน้ำ ครบสูตร ไอ้ยะเฮ้ย อ้าวฮึบ หลอนสุดๆ ไอ้ยา แม่งทำดีว่ะน้อง โอ้เย่ ว้า แหวะ โอ้โหขึ้นมาแต่ละทีแม่งหลอนว่ะ โอ้โห แค่ไอ้ฟันมาแล้วฮะน้องๆ ไอ้เจ้าฟันมาแล้วว่ะ ซาตานนะน้องๆซาตานกับเบสฮะ โอ้เฮียส ป้าหอนแล้วบ้าตกใจไอ้บ้า โอ้โห นึกว่าจะจบแล้วอีบ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้โห อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Evadare Chapter 1 นะครับก็เสียงมันก็จะเป็นแบบหลอนๆแบบนี้แล้วก็ลองเล่นดูก็ได้นะพี่จิ๊บจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะครับใครอยากเล่นนะ อ่ะใครอยากเล่นเนี่ยครับก็ มันก็จะมีความแบบ หลอนนิดนึงอ่ะนะ เนี่ยความหลอนมันมีอ่ะแล้วแต่เราจะ mix ยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เนี่ย โอเค นี่ฮะพี่ชิปลอง mix เองนะเฮ้ย น้องๆดูฮะความหลอนของ Evadare นะ โอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ mod นี้นะของ Incredibox นะครับ Incredible เหรอ Incredibox นะครับกับ Evadare Chapter 1 นะเดี๋ยวถ้ามีใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวใครอยากดู Chapter 2 Chapter 3 ยังไงแจ้งมาแล้วกันนะครับพี่จิ๊บก็จะเอาความหลอนเหล่านี้มาให้ดูอีกนะครับผมเอาละคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะ นะครับลาไปพร้อมกับเหล่าความหลอนนะครับ ความหลอนเหล่านี้นะ นี่ฮะ ลากันไปก่อนแล้วนะวันนี้สวัสดีและ ไซโยนาระบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม Yeah หลอนสุด